เมื่อคืนไปไหนมา
ไปไหนมา
มันบอกแล้วมันเศร้าเอาแล้วมันรู้ความเด้อเพราะมันบ้ายาเด้อ
พาไปไหนมา เอาเลยทักถามพาไปไหนมา
มันไม่พูด
ไปไปเสียงไปผจญภัยป่ามา
เหรอ โอ้ย
นั่นเห็นว่าเป็นอีกเรื่องนึงแล้ว
โดนโดนโดนกี่คน โดนกี่คน
อืม ถามไม่ได้เล่นเป็นเม็ดหรือเล่นเป็นเม็ดหรือว่าดูดเป็นเม็ด
เฮ้ยใครถาม
สอบสวนไปโดนสอบสวน
เอากับมึงมั่งก็ให้เขาฟังเองเนาะอืม
ว่าจะจะถามอะไรเติม มันหนาเติบแม้
สามคนเลยเหรอทีเดียววะ
ไปเย็ดมาสามคนอยู่ป่ายาง
ไปดูดเม็ดหนาเติบนั่น
โดนโดนเย็ดสามคนเลยทีเดียวเหรอ
เก่งใจวะ
มันบอกว่ามันกลับมามันเลยบอกมันดีใจนะมันว่าแต่มันตายแล้ว
สามลูก อืม ลุมเลยเหรอ ฮะ
หลอดตายมันเลยบอก
สามคนสามคนลุมทีเดียวเลยปะ
คนเดียวแต่สามลูก
สามลูก
หล่อน
ลูกหล่น